สวัสดีค่ะคุณครู วันนี้มาเรียนเผาถ่านนะคะ แบบเตาผีนะคะทำแบบนี้นะคะทุกคน ก็ ถากหลุมนิดนึง แล้วก็เอาไม้มากอง แล้วก็จุดไฟใส่ฟาง ใส่เศษไม้ใบไม้นะคะ วันนี้คุณครูมาสอนคุณครูไลนะคะ คุณครูวิไลค่ะ กับคุณครู ไก่ <laughs> คุณครูไก่รดน้ำต้นไม้รดกล้วย คุณครูสอนเผาถ่านนะคะ เตาแบบโบราณนะคะ เป็นเตาผี คุณครูวิไลค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณครูวิไลมาแนะนำขั้นตอนการทำ พอไฟมันไหม้ฟืนเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำลดฟางใช่ไหมให้มันเปียกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากลบ ตัวนี้นะคะ เอาฟางที่ชุ่มน้ำแล้วนะคะ กลบฟืน เป็นหลุมไม่ใหญ่นะคะ หลุมขนาดประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณ ทำประมาณ 3-4 หลุมนะคะ โดยไปเดี๋ยวไปดูถ่านการเผาถ่านแบบเตาผีก็จะได้ถ่านประมาณนี้เลยค่ะ ถ่านสวยอยู่นะคะ อันนี้ก็ ต้นไม้ในนานี่แหละค่ะ ตัดมาทำฟืนนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเศษฟาง เศษตอซังข้าว ใบมะพร้าวทางมะพร้าวนะคะ เอามาทำเป็นเชื้อไฟ เป็นที่เผาถ่านนะคะ ราคาเท่าไหร่คะยาย ค่าบริการเผาถ่านยังไง ค่าบริการเผาถ่านคิดยังไง
ถุงละ50
ก็คือขนฟืนมาให้เนาะ แล้วก็เราไปดูแลให้นะคะ ก็จะได้กระสอบนั้นนะคะ ก็คือเต็มกระสอบก็จะราคา50 บาทนะคะ ก็ คนที่มาจ้าง เผาถ่านนะคะ ก็ จ่ายเรา50 บาทนะคะ นี่ยายเก่งมากเลยค่ะ ปีที่แล้วยายเผาได้ประมาณ200กระสอบนะคะ200กว่ากระสอบนะคะ นี่นะคะ ถึงขั้นตอนการกลบด้วยฟางชุบน้ำ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ ฟาง เผาอยู่ทุ่งนานะคะ ห่างไกลจากบ้านคนนะคะ เสร็จหรือยัง เอา
ขายครบ
เดี๋ยวเอายาย มาถือกล้องให้หน่อยหนูจะกบ เนี่ยนะคะ พอเอาฟางคลุมแล้วก็เอาขี้แกลบ เอาแกลบเอาขี้เถ้ากลบนะคะ ก็ไม่ใช่เอาแกลบเอาขี้เถ้าที่เราเผา รอบแรกมีดินด้วยขี้เถ้าด้วยกบแบบนี้นะคะ ลมแรง ลมแรงตอนกบ นี่ คุณครูวิไลทำให้ดูก่อนนะคะทำให้ดูสองเตาแล้ว
อืม
<laughs> เตาแรกไม่ได้ถ่ายคลิป ทำให้ดูเตาที่สอง เดี๋ยวจะต้องชดเชยนะคะเดี๋ยวมาช่วยคุณครู พอถ่านมัน เขาเรียกถ่านมันอะไร ฟืนมันไหม้เป็นถ่านแล้วนะคะ เราก็จะมาโกยออก เราจะมาเปิดหลุม เขาเรียกเปิดหลุม เรียกไม่ถูกเนาะ คือแม่กี่แหวเอ้ย
เอ้ย
เวซออ๋อขยุงเวซอเนาะ
อ่า
ขยุงเวซอยังก็จะมาแบบเอาถ่านนะถ่านฟืนมันไหม้มันเป็นถ่านแล้วเราก็จะมา นี่จุ่มน้ำ ถ่านจุ่มน้ำนะคะ เพื่อที่จะดับไฟนะคะ แล้วเราก็จะได้ถ่านตัวนี้ แล้วก็รอแห้งสัก2-3 วันนะคะ แล้วก็กรอกใส่กระสอบแบบนี้นะคะ ได้1กระสอบคือ50 บาทนะคะ ค่าเผา มาจ้างยายเผาได้เด้อ ยายรับจ้างเผาถ่าน กระสอบละ50 บาทนะคะ ยายวิไลนะคะ ติดต่อบุ๋มบุ๋มได้เลยนะคะ
<laughs>
เอามาลงที่ยายไลได้เลยนะคะ ทำไมมันเผาแถวบ้านเราไม่ได้นะยาย เพราะว่า
เว่าก็ยังเสียง อ่า คือ นะคะ